นี้เรามาบุ้งนี้มา
มาดูดิไหนยายดูดิ
เอาเอาปิดเอาเอาเอาเก่งจังเลยปิดหน้าเดินได้
โอ้ มองไม่เห็นใครเลย
โอ้โอ้ปิดหน้าเดินได้ด้วยโอ้
โอ้ ย
มานี่มาตรงนี้ไม่ไปบุ้งงูเดี๋ยวตก
และคอลลาเจน
อ๋อ อ๋อเก็บ
มาแล้วลูก
อ๋อเก็บเสื้อใส่กระมังพ่อโยนยังไงไม่ใส่กระมัง มาเร็ว มานั่งตรงนี้แล้วมาบุ้งนี้แล้ว มาบุ้งนี้เรา
สองแสนห้าหมื่นมิลลิกรัมหนึ่งขวดราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีขนาดซอง หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัม หนึ่งซอง มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมมูลค่า สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แต่ขายเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสำหรับ
เก็บดิ
ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามา เราลดราคาให้อีก
เก็บดิ ทำไมทำยืดเอ็นอย่างนั้นเนี่ย
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ หากคุณโทรมาใน สิบ นาทีนี้ เราแถมฟรีขนาดซอง หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมให้ฟรีอีกหนึ่งซอง รวมมูลค่า ห้าพันเจ็ดสิบ บาท แต่เราขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้า
มาลูกมา
เพิ่มเติมโทร
น้องเอ้ย
แปดหนึ่งหรือช่องทางไลน์
ทำไมอ่ะ
อาร์ เอช บอ ช็อปทันที
มาเร็วๆไหนเอามาให้ยายดูตีใครทำ
ทั่วไทย
ครับ
มาเร็วๆ มาดิ
บุ เด็กอะไรเนี่ย เด็กอะไรเนี่ย เด็กอะไรวะเนี่ย
ไอ้หยิบหมวกมา
เฮ้ ย
หยิบหมวกมาย่าแล้ว หมวกอยู่ไหนหมวกอะ ใส่ซะ
ใส่ดูสิสวยเปล่า
ใส่ซะ
ไหนใส่ให้ยายดูดิลูก
ไม่เอาไม่เอาเท้าเหยียบหยิบใส่มาเร็วๆน้องโน หยิบใส่มาเร็ว
หมวกใครสวยไหม
เป้
สวยสวยป่ะ โอ้แม่เจ้าโอ้ my god สวยจังเลย
อะไรของเธอหัวโป๊กนะ
ไม่ต้องขึ้นไปยายอยู่นี่ ไหนเอาหนมมากินนี่หนมอยู่ไหน หนมล่ะ
ไม่ดูแล้ว
ไหน อยู่ข้างย่านี่ไงข้างหลังย่าเนี่ย
ไม่มีแล้วเก็บไปแล้วนู่นโยนไว้ตรงนู้น มานี่เร็ว
อะไรกัน
มาขี่รถมาเร็ว เว้นเบิร์นมา
เห็นไหมครับเขาบอกตำรวจอยุธยากระทืบหนุ่มคู่กรณี กับอาสาสมัครกลาง
ค่ะ
เห็นไหมฮะและชาวบ้านนะประชาชนก็บอกเอ๊ะทำไมต้องกระทืบด้วยเนี่ย แยกไฟแดงพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเรื่องนี้แชร์ในเพจ Facebook ของเกรียงไกรไทยอ่อน วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนายขจรพงษ์นะวัยรุ่นที่โดนจับกุมตัว
ไม่กินหรอก
ขจรพงษ์บอกกับเรานะบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทำงานตามปกตินี่แหละนะ
ป้อนยาย
กินด้วย โอ้อยากกินอันนี้จังเลยอ่ะ
ตำรวจสองนาย
บอลยาย
ขอกินหน่อย
ที่เราเห็นนะขับรถขวางหน้า
ให้ยายไปอัน
มา
ขอดูเอกสารอะไรต่างๆนานามากมายแล้วก็บอกว่าจะจับกุมตัวไปที่โรงพัก
ฮะ เด็กอะไร
ระหว่างคุมตัวไปที่โรงพัก
มาแล้วขอยากินหน่อย
ตำรวจหนึ่งในสองนายเนี่ยครับ
ขอกินหน่อย
ไม่ได้บอกรักนะครับพี่น้อง
มาขอกินหน่อยค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกูที่โรงพักแน่
โอ้โหกระซิบยาวเชียว
เออกระซิบยาวนะอันนี้ขจรพงศ์บอกนะผมไม่ได้เป้าเองนะ
นะ ขออันนึง
ตอนที่มาพูดแบบนี้ผมก็ของขึ้นเหมือนกันขจรพงศ์บอกแบบนั้นไม่พอใจและผมก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นบีบคอจนเป็นแผลลองฟังกันดูครับ
ให้ยายอัน ก็ส่งให้ยายสิแล้วเอาใหม่ ส่งให้ยายไปอันนึงแล้วหยิบใหม่
อันเดียว
ตรวจ หรือเปล่าผมให้ตรวจตรวจว่ามีอะไรเขาหรือเปล่า
โอ้ย อันเดียว
เขาบอกเขาจะยึดรถเอาเอา
งั้นจบนะ
ว่าเสียงดังหรือเปล่าคุยกันหรือเปล่า
อีเบน
แต่ผมรู้เลย
จบนะ
ผมโดนเข้าโรงพักอยู่แล้ว
ได้ปะ
ถ้าผมไม่ไปถ้าผมไปผมก็เดินกลับเพราะตำรวจมันชอบปล่อยให้ผมเดินกลับ
ให้เบน
จบนะ
คุย
ได้ปะ
ผมก็เลยไม่ไปเขาบอกถ้าถ้าไม่ไปอ่ะเขาบอกว่าเขาเขาเคยเจอมานะเขาไม่ให้ความร่วมมือเขาใส่ ใช่ไหมครูก็ปกติแล้วถ้าครู
เอาแค่นี้นะ
ไม่ขึ้นรถ
ได้ปะ
คนที่ผมมีคารมกับเขาเขาบอกว่าผมเจอกูที่โรงพักแน่เขาพูดเลยกระซิบข้างหูผมคนเดียว
อืมขนมมะนาวอร่อยจังเลยเยี่ยม
รถหลดอ่ะ
แล้วเขาก็พุ่งผลักแล้วก็บีบคอผม
อืมน้องขจรพงศ์ประหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเข้าโรงพักนะคะ
เยี่ยม
เออเอาไปฟังแม่ของขจรพงศ์ซะหน่อยดีกว่าแม่บอกอย่างนี้ช่วงแรกลูกชายก็ยอมไปกับตำรวจแล้วนะแต่ว่าถูกยั่วยุจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็อาจเป็นไปได้
อร่อยไหมคะ
ชายเนี่ยเคยมีปัญหากับอาสาสมัครตำรวจจนเป็นข่าวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นี่ไง นี่ไง ล้วงมาสิ
ก็เป็นไปได้
ขอย่า
ทีนี้มาฟังตำรวจบ้างเบื้องต้นตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ยายมันมันมีเยอะจังวะ เนาะ
บอกว่ามีความผิดเกิดขึ้นกับขจรพงศ์สี่ข้อหาด้วยกันนะหนึ่งขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยสองต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานสามดูหมิ่นเจ้าพนักงานและ
ทำไมยายมันเยอะจังวะ
ให้คนไปในปาก
ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานค่ะจากนั้นก็นำตัวส่งศาลแขวงเลย
อร่อยเปล่า
สารภาพเพียงข้อหาขับรถ
ขนมไข่อร่อยเปล่ามโนเหรอ
เท่านั้น ขอประกันตัวชั่วคราวมันเป็นขั้นตอนที่เหมือนกับแบบ
ค่อยๆกินลูก
รู้กันดีเลยนะคะสำหรับวัยรุ่นชายที่ปรากฏในคลิปเห็นว่าเคยเป็นคู่ขัดแย้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสองนาย
ค่อยๆกิน
อร่อยจังเลย
แต่คายใส่ถังยานะ
ครั้งนั้น
ไม่คายกินลงไป
ถูกยึดกุญแจรถ
คนคาย
เคี้ยว
ที่เจ้าหน้าที่ขอ
อย่าเพิ่งยัด
จนเกิดจะเกิดเหตุวุ่นวาย
<laughs> อย่ายัดเยอะ
เนี่ย เหตุการณ์ล่าสุดนั่นเองค่ะ
เก่งจังเลย อืมกินแม่งเลย
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะเรา ช้อปปิ้งออนไลน์ช้อปปิ้งอยู่ที่บ้านก็คือปลอดภัยที่สุดนะคะ และล่าสุดเองค่ะทางด้านของ อาร์ เอส Mall เองก็ได้จัดแคมเปญสุดพิเศษค่ะช็อปปลอดภัยห่วงใยคุณให้คุณผู้ชมเนี่ยช็อปอยู่ที่บ้านอย่างปลอดภัย รายละเอียดจะน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ว้าย กางเกงลายอะไรอ่ะ สวยจังเลย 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 bye bye กัน bye bye ค่ะ วันนี้อากาศหนาวจังเลยนาโนหนาวไหม หนาวเปล่าไม่หนาวนาโนชอบไหม ชอบป่ะเฮ้ชอบป่ะคะ วันนี้ฝนตกอากาศหนาวค่ะ หนาวจังเลยค่ะ ข้างนอกอากาศสดชื่น bye bye
ผ่านรายการแนะนำสินค้า อาร์ เอส Mall ทุกช่องทาง
bye bye จ้า จุ๊บจุ๊บจ้า จุ๊บจุ๊บ อันโน